สวัสดีครับลูกค้าที่ลูกค้าเห็นนี่ก็มันจะเป็นเป็น power amp แอมอย่างแอมตัวล่างเนี่ย แอมตัวล่างเนี่ยที่เฮียต้อยออกใหม่อะ เฮียต้อยทำขึ้นมาสองร้อยตัวเนี่ยเมื่อเมื่อที่แล้วก็หมดไปแล้วตอนนี้ก็ออกใหม่ขึ้นมาตอนนี้เพิ่งเสร็จร้อยตัวนะแต่ลูกค้าก็จองไปจะหมดแล้ว เพิ่งเสร็จร้อยตัวก็จะเป็นเป็นตัวที่เฮียต้อยทำช้ามากเลยฮะอย่าง power ตัวล่างเนี่ยมันจะเป็นรุ่น รุ่น เอ็น เค หนึ่งพันสองร้อยนะจะเป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งพันสองร้อย ของนากาชินะเฮียต้อยทำเอง สองพัน วัตต์นะแต่ตัวล่างเนี่ยเฮียไปทำให้เฮียทำแปด แปดคูณแปดข้างละสี่ ตู้สิบแปดนะโครงหล่อข้างละสี่นะตัวนี้เฮียต้อยรับประกันให้ลูกค้าเลยว่า เพราะว่าเฮียต้อยทำมาเยอะแล้วทำให้ลูกค้าไปเยอะแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเลยอันนี้คือรับประกันให้ลูกค้าเลยนะ แปดเฮียต้อยทำแปดคูณแปดโครงหล่อโครงหล่อสิบแปด พันสองร้อย วัตต์นะเฉพาะดอกนะสิบแปดโครงหล่อ พันสองร้อย วัตต์ตัวนี้ฮะที่ลูกค้าสั่งจองมาเยอะๆเลยนะตัวตัวนี้ที่เฮียต้อยออกใหม่ สองพัน วัตต์แต่ว่าเป็นรุ่น เอ็น เค หนึ่งพันสองร้อย ตัวบนเนี่ย ตัวบนนี่ก็จะเป็นรุ่น เอ็น เค สามสิบหก นะ ตัวบนนี่ก็เฮียต้อย พันสองร้อย วัตต์แต่เฮียต้อยขับสิบแปด สี่ใบนะสิบแปดโครงหล่อที่เฮียต้อยทำอยู่เนี่ยสิบแปดโครงหล่อนะสี่ใบแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ พันสองร้อย วัตต์นะโครงหล่อ พันสองร้อย วัตต์สี่ใบข้างละสองนะรุ่นเนี้ยตัวเนี้ยนะแต่ตัวนี้ถ้าเกิดถ้าลูกค้าไปใช้ทำแปดคูณแปด ลูกค้าต้องเอาตัวตัวสามหกมาขับกลาง ตัวล่างขับขับ sub bass แต่ตัวบนเนี่ยจะเป็น pre เป็น pre pre ของเฮียต้อยนี่ก็จะ pre ของแบรนด์นากาชิเนี่ยจะเป็นจะเล่นการ์ดได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ ด้านนี้เป็นไมค์นะไมค์คาราโอเกะเล่นไมค์ได้สองตัว pre ของแบรนด์นากาชิเนี่ยจะเล่น ยู เอส บี ได้เล่นการ์ดได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะก็เป็น pre ของของนากาชิตอนนี้การต่อ อย่างการต่อนะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสเตอริโอ ตัวล่างทำเป็น sub bass ทำ sub bass แปดใบตัวบนทำเป็น sub bass สิบห้านิ้วแปดใบตัวนี้เป็น pre แต่เฮียต้อยจะต่อต่อเป็นเป็นแบบสเตอริโอให้ลูกค้าดูว่า ต่อแบบไหนนะเดี๋ยวมาดูเรามาดูข้างหลังกันข้างละเส้น ตัวล่างเนี่ยตัวล่างจะเป็นรุ่น เอ็น เค เอ็น เค หนึ่งพันสองร้อยนะที่ขับสิบแปดได้แปดใบบอกแอดมินเลยฮะรุ่น เอ็น เค หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางตัวบนตัวบนที่จะไปขับเสียงกลางเสียงกลางแปดใบนะสามสิบห้า แปดใบตัวบนที่ขับสิบเบสขับ เอ่อขับสิบแปดได้สี่ใบนะตัวบนเป็นรุ่น เอ็น เค สามสิบหก นะ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ก็ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะลูกค้าก็ฟรีค่าขนส่งกันเก็บเงินปลายทางนะลูกค้า pre ปีนี่ก็เฮียต้อยยังมีสองแบบ ปีตัวนี้เป็นปีคาราโอเกะ ปีตัวนี้ใช้ง่ายฮะใช้ง่าย ก็เป็นปีตัวตัวนี้อยู่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ กับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ก็ฟรีค่าขนส่งกันเก็บเงินปลายทาง หรือลูกค้าจะเอาบอกแอดมินว่าไม่ไม่เอาปีเอาเป็น cross crossover ลูกค้าก็แจ้งแอดมินได้เลยนะ ว่าไม่เอาปีคาราโอเกะเอาเป็น crossover ทางบริษัทของเฮียต้อยเนี่ยจะมีหมดเลยฮะมีหมดเลยฮะ ที่ลูกค้าเห็นกองกองเนี่ย ที่ที่เห็นเห็นเนี่ยนะก็เดี๋ยวเตรียมไปแถวชัยภูมิ ขอนแก่นชัยภูมิ คืนนี้ก็ขึ้นของนี่ลูกน้องเขาเต็มขึ้นของไปฮะ ลูกค้าซื้อ power ไปก็จะมีคู่มือไปให้ จะมีคู่มือให้เลยนะ อยู่ในกล่อง ลูกค้าซื้อ power จะมีคู่มือให้ไปลูกค้าสงสัยอะไร ก็เฮียต้อยก็จะมีทางคู่มือเนี่ย ก็จะมี บอกหมดละเอียดเลยนะว่าปุ่มนี้ใช้อะไร ปุ่มนี้ใช้อะไรใช้ ใช้ cross ยังไง ปรับ cross ยังไงนะ อย่างนี้ตัวนี้ตัวรุ่น สองพัน วัตต์นะ เอ็น เค หนึ่งพันสองร้อย ก็จะจะจะมีคู่มือให้ให้ไปนะ อย่างวิธีการต่อนะลูกค้าอย่าง power เนี่ย power ตัวล่างเนี่ยตัว สองพัน วัตต์ที่ขับ สิบแปด สี่ใบนะตัวล่างนะ จะมีพัดลมสองตัวนะลูกค้า พัดลมแรงๆเลยนะ สายสัญญาณลูกค้าก็ อย่างตัวล่างนะลูกค้าก็ใช้เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ เอ็กซ์ แอล อาร์ ลูกค้าก็เสียบไปเลยนะ ลูกค้าเลือกใช้ได้เลยนะ ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้เฮียต้อยเป็นตัวเมียแล้วกัน ถ้าลูกค้ามีหัวตัวผู้ ถ้าลูกค้ามีหัวตัวผู้ ลูกค้าก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ก็อันนี้จะไปขับ หัวตัวเมียนะ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะ ลูกค้าเสียบเข้าไปเลย ให้ดังกึกเลยนะ ให้ดังกึกเลย ตัวนี้ก็มาทำเป็น sub bass เอาเป็น sub bass นะคู่นี้นะ เอาเป็น sub bass เลย ตัวนี้ได้ได้เป็น sub bass แล้วนะลูกค้านะเนี่ยได้ได้ได้ power แล้วนะ ได้เป็นทำทำเป็นเบสแล้วนะทำเป็น sub bass แล้ว ส่วนตัวเบอร์ไอ้ power ตัว ตัวตัวสามหกตัวบน ที่ที่ต้อยจะไปทำเป็นเสียงกลาง อ่าลูกค้าก็ใช้ใช้ได้ฮะรูไหนก็ได้นะลูกค้าเลือกถ้าลูกค้ามีสายมีมีหัวแบบนี้นะหัวแบบนี้ลูกค้าก็เสียบเข้าไปได้ใช้ได้เหมือนกันแต่ เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็สัญญาณจะดีกว่า แต่แนะนำให้ใช้ เอ็กซ์ แอล อาร์ ถ้าสัญญาณดีกว่าสายพวกนี้เฮียต้อยทำเองนะทองแดงเต็มๆแล้วหัวที่อย่างดี หัวเกรด เอ เลยฮะซื้ออย่างแพงๆมามาทำเชื่อมต่อขายให้ลูกค้านะเฮียต้อยจะทำอย่างดีเลยนะ ลูกค้าก็เสียบไปตอนนี้เฮียต้อยมาทำเป็นเสียงกลางแล้วเพราะว่าตัวเสียงกลางได้แปดใบนะตัวนี้นะเฮียต้อยจะมาทำเป็นเสียงกลาง ทำเป็นเสียงกลางลูกค้าก็เสียบเข้าไปแล้วรูนี้นะสองรูนี้ <coughs> เสียบให้ดังกึกเลยนะต้องกึกด้วยนะไม่กึกไม่แน่นนะลูกค้าเสียบให้ดังกึกเลยอันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะ ลูกค้าสงสัยพวกนี้ไหมไอ้ไอ้ปรับข้อลูกค้าไม่ต้องไปไปกดมันก็ได้เพราะว่าตัวนี้มันปรับข้อแล้วมันจะแรงเบสมันจะแรงนะลูกค้าไม่ต้องไปใช้มันก็ปล่อยมันไว้อย่างเงี้ยพัดลมก็สองตัวเหมือนกันนะพัดลมแรงๆสองตัวเหมือนกัน อันนี้ก็จะได้อันนี้ต่อเสร็จแล้ว ต่อเสร็จแล้วลูกค้าสังเกต ด้านหลัง ปุ่มสองปุ่มสามปุ่มเนี่ยปุ่มแรกลูกค้าก็ปรับเป็นเบสฮะ ตั้งเป็น cross cross ไอเป็นเบสตัวนี้เป็นเบสนะลูกค้าก็ปรับไว้ตายตัวเลยนะปรับเบสตายตัวเลย สองตัวเนี่ยปรับซ้ายฝาซ้ายฝาหมายถึงว่าลำโพงซ้ายลำโพงขวานะก็ปรับความถี่ลูกค้าเลือกความถี่ได้แบบที่ต้อยปรับก็ได้ขนาดเนี้ยนะขนาดนี้ก็ได้ละขนาดนี้ก็แล้วก็สุดท้ายเสร็จแล้วก็ไปปรับข้างหน้าอีกทีว่าชอบเบสมากเบสน้อยชอบกลางมากนะความถี่เอาไว้ตายตัวแล้วลูกค้าไม่ต้องไปปรับมันละ ก็อันนี้ก็จะได้ก็จะได้จะต่อสายสัญญาณเสร็จแล้ว ตอนนี้ลูกค้าจะไปต่อเข้าตู้ ลูกค้าจะไปต่อเข้าตู้ ต่อเข้าตู้ปั๊บ นะ ลูกค้าต่อเข้าตู้ปั๊บลูกค้าสังเกตตัวล่างนะตัวนั้นเป็นสี่ channel นะสี่ channel ก็คือว่าต่อเข้าลำโพงได้สี่ตัว นะต่อเข้าอันนี้ไปต่อเข้าลำโพงได้สี่ตัวเลยนะลูกค้าก็เสกเอาหัว speakon เอาเข้าลำ แก๊กนะลำเป็นสี่ channel ลูกค้าก็ ของเฮต้อยยังแน่นหน่อยนะมันยังต้องแน่นหน่อยนะ สี่ channel เลยเอาอีกเส้นหนึ่งไปไหน สมมติว่าลูกค้า อ่ะสมมติว่าลูกค้าไปใช้สี่คูณสี่ก่อน ข้างละสองนะแต่ว่าตัวนี้มันใช้ใช้สิบแปดได้แปดใบข้างละสี่แต่แต่อันนี้ ลูกค้าไปต่อเข้า ไปต่อเข้าตู้ ตู้สี่ใบก่อนตู้ซ้ายสองใบฝาสองใบนะก็จะเป็นข้างละสองก็เป็นสี่ แต่ว่าที่ตู้เนี่ยที่ตู้จะเป็นหัว speakon อย่างเงี้ย ลูกค้าก็เอาตู้เนี่ยพ่วงกันไปเลยฮะ พ่วงกันไปเลยนะพ่วงกันไปเลย เอาเอาตู้เบสพ่วงกันแล้วก็กลางก็พ่วงกันไป ลูกค้าก็เอากลางพ่วงกันไปเลยพ่วงต่อต่อกันไปนะก็จะเป็นเป็นแปดคูณแปด หกคูณหก หกคูณหก แปดคูณแปดเหมือนกันฮะลูกค้าลูกค้าจะไปทำหกคูณหกก็ต่ออย่างนี้ ลูกค้าทำแปดคูณแปดก็เอาเบสพ่วงกันเอากลางพ่วงกัน ก็ถ้าถ้าเกิดลูกค้าจะใช้ใช้ใช้เป็น cross เป็น cross ลูกค้าก็ต้องมีหัวตัวผู้ตัวเมียสองหัวอย่างเงี้ย จะไม่เป็นจะไม่เป็น cross เขาจะไม่ เขาจะไม่เป็นแบบนี้นะไม่เป็นหัวแบบนี้ cross เขาจะเป็นหัวหัวแบบนี้ฮะหัว เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งสองหัวเลยตัวผู้ตัวเมีย นะลูกค้าบอกเอ่อถ้าลูกค้าจะใช้ตัวผู้ตัวเมียลูกค้าบอกแอดมินได้เลยนะเพราะว่าสายพวกนี้บริษัทจะทำเอง ทำเองมันก็สัญญาณก็จะมาตรฐานหน่อยยาวหนึ่งเมตรนะยาวหนึ่งเมตรสายนี้ที่ต้อยขายอยู่เส้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะเนี่ยเฮียต้อยทำเองนะทำเองวันทำได้ไม่เยอะหรอกเพราะว่าทำให้เฉพาะลูกค้าเท่านั้นเองฮะก็ทำให้เฉพาะลูกค้าที่สั่งซื้อก็จะเฮียต้อยจะไปซื้อสายที่มีมอกอย่างดี เอามาทำเชื่อมทองดงทองแดงก็อย่างดีฮะลูกค้าเนี่ย เฮียต้อยแกะให้ดูก็ได้ เฮียต้อยจะซื้อซื้อทองเนี่ย ทองเนี่ยจะเป็นทองแดงเลยนะลูกค้าทองแดงก็ต้องเป็นทองแดงเลยนะเชื่อมอย่างดีฮะ นะทองแดงก็ต้องเป็นทองแดงเลยไม่ใช่ทองแดงออกดำๆเนี่ยไม่ได้นะเพราะว่าสัญญาณมันจะออกมาไม่ดี อ่าอันนี้ก็เป็นเสียงกลางนะตัวนี้ต่อต่อต่อเข้าเสียงกลางสมมติว่าถ้าลูกค้าไปต่อเข้าเสียงกลาง ตัวบนเนี่ยลูกค้าไปต่อเข้าเสียงกลางนะตัวตัวนี้ลูกค้าไปต่อเข้าเสียงกลาง นะลูกค้าเลือกถ้าไม่ไม่ใช่หัว Speakon นะลูกค้าก็เลือกใช้ใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันฮะต่อลำโพงได้เหมือนกัน อันนี้ลูกค้าไปต่อเข้าเสียงกลางนะ ลูกค้าก็ไปต่อเข้าเสียงกลาง ข้างข้างละเส้น แล้วลูกค้าก็เอาเสียงกลางพ่วงกัน พ่วงกันไปอย่างเงี้ยลูกค้าอย่างสมมติว่าถ้าลูกค้าไปต่อเข้าเสียงกลางแล้วนะ ลูกค้าก็เอาเสียงกลางพ่วงกันอย่างเงี้ยที่จะต้อยทำให้ดูอย่างนี้นะอ่ะลูกค้าก็อย่างรูที่เสียงกลางจะมีสองรูลูกค้าก็ต่อ เอาไปพ่วงกันไปก็เป็นสี่คูณสี่ หกคูณหก แปดคูณแปดอย่างเงี้ยก็พ่วงกันไปอย่างเงี้ย พ่วงกันไปนะ